สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทาง YouTube สุขุสุขคนเนาะค่ะเนาะ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะกับอันแอนนี่สะใภ้อิตาลีเนาะค่ะ อันอยู่บ้านเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวขอกินน้ำก่อนแป๊บนึง มื้อนี้ ยายนิกไปนั่น ยายนิกไปช้อปปิ้งมาเนาะค่ะพี่น้อง อันใหญ่เมืองว่าพ่อใหญ่นิกได้หยังมาแน่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเนาะค่ะ อันบ่ได้ไปเนาะค่ะอันอยู่บ้าน อันนี้เป็นชาเนาะค่ะเนาะ เป็น tea เนาะค่ะเนาะ tea คาโมไมล์เนาะค่ะพี่น้องเนาะสองกล่อง แล้วก็ วันนี้พามาเมืองเนาะค่ะเป็นยังไงนี่ไปช้อปปิ้งแล้วได้หยังมาเนี่ย แล้วก็อันนี้ เป็นค่าย ข้าวแห้งเนาะค่ะเนาะ <laughs> ข้าวแห้งอบหรือว่าอย่างอันอาการเอิ้นว่าถือกันเนาะ นี่ คือแบบว่าเฮากินกับอันนั้นได้เนาะค่ะ กินกับพวกอีหยัง พวกสลัดพวกหยังได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะกับชีสกับสลัดแบบนี้เนาะค่ะ ข้าวเกรียบแห้งเนาะ บอกง่ายๆไป มีดโกนหนวด อิหยังก็ <laughs> เขาเอิ้น โอ้ย แม่นเนาะ อันนี้เป็นชีสนะคะ ชีสนี่ คือกินพวกกับพวกขนมปังเนาะค่ะพี่น้อง กับอันนี้ เอ้า ขนาดเมื่อวานอันเฮ็ดขนมเค้กกินบ่ทันหมดอยู่ ซื้อมาอีกล่ะ เพิ่นมักซื้อเนาะค่ะ เพราะว่า ใน อิหยังก็ ขอบเนาะค่ะเนาะในอันนั้นช็อปอันนี้เนาะค่ะ เขาสิเฮ็ดแซ่บเนาะค่ะ มะเขือเทศแพ็คหนึ่ง แล้วก็ ซูกินี่เนาะค่ะเนาะ อิหยังก็เขาเอิ้น บักบวบเนาะค่ะบักบวบฝรั่ง ชีสใส่พิซซ่าเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็หัวอีหยังอะแดงๆเนาะค่ะ อันนี้เอิ้นชื่อบ่ถืกกันจำบ่ได้ เป็นสลัดเนาะค่ะ เป็นผักใส่สลัด อันนี้ก็เป็นชีสเนาะค่ะ อันนี้เป็นแฟนตาชีส อันนี้ เอ้ย อันนี้เป็นเนยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ พ่อใหญ่นิคก็อย่าปล่อยให้ไปช้อปปิ้งผู้เดียวเด้อค่ะพี่น้อง ลาวชอบแบบชอบกระจายกันเวลาลาวไปผู้เดียว คันเวลาเมียไปนำว่า โอ้ย ดาร์ลิ่ง เดี๋ยวอย่าไปซื้อไปหลาย มันกินบ่หมดก็เอาทิ้ง อันเป็นคน <laughs> ประหยัดแน่เนาะค่ะ แบบอีหลีได้บางเทื่อ อันนี้ก็เป็นชีสเนาะค่ะ อาจจะเป็นชีสจากแพะเนาะค่ะเนาะ กินบ่หมด กินบ่ทันก็เอาทิ้ง อีหยังแบบนี้เนาะค่ะ คันมันเสียมันหยัง หมดอายุก็เอาทิ้ง อันนี้เป็นแซลมอนรมควันเนาะค่ะ นี่เป็นเนื้อสไลด์ อันนี้ก็เนื้อสไลด์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ พ่อใหญ่มักกินเวลาช่วง 4-5 โมงเย็นก่อนเนาะค่ะเนาะ ช่วงอาหารเย็นแบบนี้ แล้วก็ผงวานิลาเนาะค่ะ ผงวานิลาไว้จะใส่เค้กเนาะค่ะพี่น้อง มันฝรั่ง เดี๋ยวมันฝรั่งจะเอาไปไว้พุ่นเลย โปเตโต้ แดดออกเนาะค่ะมื้อนี้พี่น้อง แต่ว่าหนาวหนาว อันนี้ก็เป็นชีส ชีสที่เฮ็ดจากนมแพะเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ชีสน่ากิน หมดไปแล้วกล่องหนึ่ง ยังอีกค่ะพี่น้อง เบิ่งอัน <laughs> ขออนุญาตอันนั้นเนาะ มาก้มลงข้างล่าง <laughs> ยังมีอีกเนาะค่ะข้างล่าง เนื้องัวบดนะคะ เนื้องัวบด ก็อันก็สิมาแบ่งใส่ช่องฟรีซเนาะค่ะ เฮ็ดเป็นแพ็คน้อยๆ ใส่ช่องฟรีซ เวลาเอาออกมาเฮ็ดกินมันง่าย แล้วก็เส้นสปาเกตตีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คือแบบเฮ็ดจากพวกเมล็ดถั่วอย่างแบบนี้เนาะค่ะ เส้นสปาเกตตี แตง ใหญ่บ่คะพี่น้อง บักแตงบ้านเขา <laughs> ว่าหยอก ว่าหยอกค่ะ มันหนักเนาะค่ะ อันเลยบ่ขึ้นมา นมจากอัลมอนด์เนาะค่ะ ใหญ่ไปช้อปปิ้ง อันนี้ก็เป็นข้าวเนาะค่ะ ข้าวจัสมิน ของบิโอเนาะค่ะเนาะ ไบโอ ก็คือว่าปลอดสารเนาะค่ะพี่น้องเนาะ บ่มีสารพิษเนาะค่ะ ข้าวปลอดสาร อันนี้ก็เป็นแยมเนาะค่ะ แยมจากลูกเชอรี่ โอ้ย เหนื่อย พ่อใหญ่ไปชอป คันให้ไปผู้เดียวซื้อของหลายหลายพี่น้อง ไข่เนาะค่ะ อันนี้ไข่แพ็คใหญ่หนึ่ง บักอึ บักอึหรือว่าฟักทองเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ใหญ่เพิ่นซื้อมา บ่ต้องซื้อหน่วยใหญ่ ซื้อแบบนี้ล่ะ เฮ็ดกินง่าย อันนี้ก็สิเป็นแป้ง แป้งอเนกประสงค์เนาะค่ะเนาะ ก็สิเฮ็ดทั้งขนมปัง แล้วก็เฮ็ดทั้งเค้กได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะ ตามด้วยบักไม้ กล้วย กล้วยหอมเนาะค่ะ พี่น้องเอ้ย อันสิเว้าให้ฟังเนาะค่ะ ของอยู่ประเทศสวิตแพงแพงเลยเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นน้ำตาลค่ะ น้ำตาล พอดีน้ำตาลอยู่บ้านหมด แต่ว่าซื้อน้ำตาลอันนี้มาเนาะค่ะพี่น้อง กินได้ไป 3-4 เดือนพู้นแหละ เพราะว่าพากันกินน้ำตาลน้อย เวลาเฮ็ดกับข้าวแทบสิบ่ได้ใส่น้ำตาลเลย เฮ็ดเค้กก็ใส่น้อยๆ อันขออนุญาตนั่งเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นพวก อิหยังก็พวกผักพวกถั่วเนาะค่ะเนาะ ผักพวกถั่วแห้งเนาะค่ะ แบบนี้ คือว่าเราก็เอามาลวกแล้วก็เฮ็ดใส่สลัดกินเนาะค่ะเนาะ มิกซ์ใส่สลัด บักอีหยังก็พี่น้อง อันจำชื่อบ่ได้ คล้ายๆ คล้ายแคนตาลูปอะ เขาเอิ้นแคนตาลูปบ่ อันก็บ่ฮู้คือกัน เอิ้นถูกเอิ้นผิด อันบอกแล้วว่า คันผู้ใหญ่ลาวไปช้อปปิ้งผู้เดียวนะ ลาวซื้อ ซื้อ ซื้อคักซื้อแหน่ แล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่มอันเนาะค่ะ อันสิวางไว้ข้างล่าง อันนี้ก็คือกันเนาะค่ะ พวกผักพวกถั่วเนาะค่ะเนาะ เอาไว้แล้วเฮ็ดลวกใส่สลัดกิน โอ้ มื้อนี้พ่อใหญ่ซื้อไก่มาทั้งโตพี่น้อง ไก่โตหนึ่ง แนมเห็นบ่เนาะเนี่ย พอดีอันเหนื่อย อันก็เลยลงนั่งข้างล่าง อันนี้เป็นพาสต้าเส้นน้อยเนาะค่ะ แต่ว่าเฮ็ดจากถั่วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เฮ็ดจากแบบกลูเตนฟรีเนาะค่ะพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดจากหยังก็บ่ได้เฮ็ดจากแป้งเนาะค่ะ เฮ็ดจากธัญพืชเนาะ พวกเมล็ดถั่วอย่างอันนี้เนาะค่ะเนาะ อันนี้อันโมว่าออก ตามด้วยไวน์ขาวสองขวดของพี่นิก เอาไปแอบไว้ก่อน เพราะว่าอาจจะออกกล้องบ่ได้เนาะค่ะ อันก็บ่ฮู้เหมือนกัน ปกติต้องใส่ตู้เย็นเนาะ หมดไปสองถุง อันพามาเบิ่งใกล้ๆ นี่ เดี๋ยวอันก็สิทยอยเก็บของไว้ แล้วก็เก็บของใส่ตู้หยอกตู้เย็นเนาะค่ะเนาะ พวกของแห้งของหยังก็สิเก็บใส่พวกช่องของแห้งต่างหากเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ มีแค่นี้ละค่ะ พ่อใหญ่นิกไปชอปของมาเนาะค่ะเนาะ คือว่าอย่าให้ไปผู้เดียว คันคือไปผู้เดียวนางก็สิมักซื้อของหลายจั่งซี้แหละ นางซื้อให้กว่า เพราะว่าปกตินางก็ซื้อ คือแบบว่า ปกตินางสิไปช้อปปิ้งอาทิตย์หนึ่งสามสี่เทื่อ จะว่าบางเทื่อก็ต้อง บางอันเขาหันกล้องนะ จะว่าบางเทื่อน่ะ อันต้องฮ้ายกันกับลาวเนาะว่า ดาริ่ง เวลาเธอไปซื้อของนะ เธออย่าซื้อหลายหลาย ซื้อส่ำเฮากินหมดไปซื้อใหม่ก็ได้ บางเทื่อเฮากินบ่ทัน เฮาก็ต้องได้เอาทิ้งเนาะค่ะ อันก็เสียดายของเนาะค่ะ <laughs> ขี้ถี่ว่าซั่นเถาะ บ่แม่นขี้ถี่หรอกเนาะค่ะพี่น้อง ก็คือว่าเฮาต้องรู้จักประหยัดเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้แฮ่งเศรษฐกิจบ่ค่อยดีเนาะค่ะ เงินก็ฝืดๆเคืองๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ้าว มื้อนี้อันก็มีแค่นี้ล่ะค่ะ มื้อนี้พามาชมของที่พ่อใหญ่นิกไปช้อปปิ้งเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ จั่งใดก็พ้อกันวิดีโอหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ รักษาสุขภาพค่ะ